คุกกี้รัน การผจญภัยสุดมัน ตอนที่ สอง ตัวละคร ดอกจัน จอม เด็กหญิงผู้กล้าหาญ รักการผจญภัย ดอกจัน วันชัย เด็กชายผู้ฉลาด ชอบคิดวิเคราะห์ ดอกจัน สุไบ เด็กชายร่าเริง เต็มไปด้วยพลัง ดอกจัน ทัน เด็กชายใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ดอกจัน ไอริน เด็กหญิงขี้อาย แต่แฝงความกล้าหาญ ดอกจัน สตางค์เด็กหญิงช่างสังเกต ชอบจดบันทึก ฉาก ป่าคุกกี้แสนหวาน เต็มไปด้วยต้นไม้ขนมปัง ดอกไม้ลูกกวาด และสัตว์ขนมน่ารัก เนื้อเรื่อง ตอนที่ สอง ปริศนาแห่งคุกกี้โบราณ หลังจากเอาชนะแม่มดคุกกี้ชั่วร้าย จอม และเพื่อนๆกลายเป็นวีรบุรุษของป่าคุกกี้แสนหวาน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสัตว์ขนม และเพื่อนๆใหม่ วันหนึ่ง จอมกำลังเล่นกับเพื่อนๆอยู่ใต้ต้นไม้ขนมปัง ทันใดนั้น ลมแรงพัดมาอย่างกระทันหัน และพัดแผ่นกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งมาวางไว้ตรงหน้าพวกเขา นี่มันอะไรกันนะจอมเอ่ยถามด้วยความสงสัย วันชัยหยิบแผ่นกระดาษขึ้นมาดู เขาสังเกตว่ามันเป็นแผนที่เก่าๆที่เขียนเป็นภาษาคุกกี้โบราณนี่มันคือแผนที่ขุมทรัพย์วันชัยร้องด้วยความตื่นเต้นขุมทรัพย์อะไรกันนะสุไบถามไม่รู้สิ แต่แผนที่นี้ดูน่าสนใจมากทำให้หันอากาศนกเล่าเราไปตามหาขุมทรัพย์กันเถอะจอมเสนอ เด็กๆทั้งหมดตกลง พวกเขาใช้แผนที่เก่าๆบุกเบิกเส้นทางไปยังป่าลึก ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงถ้ำลึกลับที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์นี่มันถ้ำอะไรกันนะไอรินถามไม่รู้สิ แต่ดูน่ากลัวจังสตางค์กระซิบเราต้องเข้าไปดูกันจอมกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว เด็กๆทั้งหมดตัดสินใจเข้าไปในถ้ำ พวกเขาต้องเผชิญกับความมืดมิด อันตราย และกับดักมากมาย แต่ด้วยความกล้าหาญและความฉลาดของพวกเขา เด็กๆ ก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้ในที่สุด เมื่อพวกเขาไปถึงใจกลางถ้ำ พวกเขาก็พบกับหีบสมบัติโบราณที่ถูกปิดผนึกไว้ นี่มันคือขุมทรัพย์ที่แท้จริงวันชัยร้องด้วยความดีใจ จอมเปิดหีบสมบัติออกอย่างระมัดระวัง ภายในหีบมีคุกกี้โบราณที่เปล่งประกายแสงสว่างอยู่คุกกี้โบราณนี้มันสวยงามมากจอมอุทาน มันไม่ใช่แค่คุกกี้ธรรมดา แต่มันคือคุกกี้แห่งพลังทอไม้หันอากาศนกเล่า คุกกี้แห่งพลังมีพลังพิเศษที่สามารถปกป้องป่าคุกกี้แสนหวานจากภัยร้ายได้ เด็กๆรู้สึกดีใจที่ได้ค้นพบขุมทรัพย์นี้ พวกเขาตัดสินใจเก็บคุกกี้แห่งพลังไว้เป็นความลับ และปกป้องป่าคุกกี้แสนหวานจากผู้ร้ายต่อไป จบตอนที่ สอง ยังมีเรื่องราวการผจญภัยสุดมันอีกมากมายรอติดตามในตอนต่อไป